โอเค คลิปนี้นะ คลิปที่หก ก็จะพูดถึงเรื่องของรูปทรง ว่ารูปทรงแต่ละรูปทรงอ่ะ เราจะเรียกว่ารูปทรงอ่ะเป็นรูปเลขาคณิตนะ ก็จะมีสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม หกเหลี่ยมอย่างนี้เป็นต้นเนาะ รูปทรงเนี่ย มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เป็นเป็นองค์ประกอบของศิลปะ ซึ่งรูปทรงเนี่ย มันสามารถจะสื่อความหมายอะไรได้หลายๆอย่าง เหมือนกับสีนั่นเอง ที่บอกไปเมื่อตอนที่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เราจะมาดูรูปทรงกันว่าแต่ละรูปทรงเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้าง เรามาดูกัน สมมุติว่าพ่อวาดสี่เหลี่ยมเนาะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันมองว่ามีความเป็นระเบียบวินัยเนาะ จัตุรัส นี่เขาเรียกสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต้นน้ำก็ฝึกภาษาไทยไปด้วยเนาะ พ่อเขียนคำว่าจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยทุกด้านเนี่ยทั้งสี่ด้านเนี่ยจะมีเท่ากัน จะมีความยาวเท่ากันหมด สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยความหมายของมันก็มีความเป็นระเบียบวินัยใช่ไหม มีความเป็นกล้าหาญ มีความพิถีพิถัน ตรงอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแทนกับสินค้าหรือว่าของต่างๆเนี่ย มันก็อย่างเช่นสมมุติเป็นรูปลูกเต๋าเป็นต้น อย่างนี้เนาะ ลูกเต๋า ลูกเต๋าเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยมันก็จะต้องมีด้านที่เท่ากันหมดเนาะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เท่ากัน อย่างนี้ลูกเต๋าเป็นต้น ภาพต่อไป อันนี้เป็นสามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษเรียกว่า triangle นะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ย ความหมายของมันมันก็คือ ความเสี่ยงเป็นต้นนะ อันตรายอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันมีมุม เห็นไหม มันมีมุมแหลมๆ แทง แทงเข้าไปอย่างเงี้ย แทงเข้าไป มันก็เป็นให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่น อะไรอะ พีระมิดเป็นต้น เนาะ อย่างเช่นพีระมิด พีระมิดเนี่ยมัน มันถูกสร้างที่ประเทศอียิปต์เนาะ เดี๋ยววันหลังพ่อจะมาพูดเรื่องนี้อีกละกัน พีระมิดมันก็ให้ความรู้สึกว่ามั่นคงได้เหมือนกัน หรือความสำเร็จก็คือตรงปลาย ความสำเร็จมองว่าเป็นความสำเร็จได้ แล้วก็แต่ว่ามันก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตราย หรือมีการต่อสู้เป็นต้นอย่างนี้เนาะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น ต่อไป วงกลม วงกลมเนี่ยน่าจะเห็นกันบ่อย วงกลมเนี่ยมันจะให้ความรู้สึก ที่ เป็นมิตรนะ แล้วก็ไหลลื่น นะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่มันหมุนวงวงอย่างนี้ คือไม่มีการติดขัดอ่ะ มีทำอะไรก็ไหลลื่นไปหมดเนอะ วงกลมมีความอ่อนโยน เป็นมิตร อย่างนี้เป็นต้นเนอะ ลองสังเกต โลโก้ของ ของเลโก้ก็ได้ อันนี้ถ้าพ่อจำไม่ผิดเนอะ ตัวตัวอักษรนะของของเลโก้เนี่ย ที่เขาเขียนเนี่ย มันจะเป็นลักษณะโค้งมน เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นลักษณะโค้งมนอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปทรงกลมด้วยนะ ความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าพ่อเขียนอย่างเงี้ย พ่อเขียน L E G O อย่างเงี้ย แบบทื่อๆแข็งๆเนี่ย มันก็ไม่รู้สึกว่าเป็นมิตร หรือว่าไม่เหมาะกับเด็กเป็นต้นใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยมันจะดูว่าเป็นฟอนต์ที่เหมาะกับเด็กมากกว่า เนาะ ลักษณะรูปทรงวงกลมอ่ะมันจึงเหมาะสำหรับอะไรที่อ่อนโยน นะ แล้วก็เป็นมิตร ต่อไปอีกรูปทรงหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ก็คือรูปทรง เอ่อที่เป็นห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ไม่ว่ายาก ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมเนี่ยมันอาจจะมองว่าไม่ใช่สิ เพราะว่าผิด ทรงนี้ รูปทรงอย่างนี้ รูปทรงที่เป็นห้าเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะมองว่าเป็น ทรงที่ผสมกันก็ได้ มันจะสื่อสื่อ มันจะสื่อถึงความแปลกใหม่ทันสมัย อย่างนี้เนาะ แปลกใหม่ ทันสมัย มีความแข็งแรงเป็นเรื่องของอนาคตเป็นต้นอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นทรงที่ เขามาทำเป็นกระจกซะมากกว่า เนาะทำเป็นกระจกหรือว่า หรือว่าเป็นของตกแต่งในบ้านก็มีเหมือนกัน เนาะ บทนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบเนาะ อันแรกก็เป็นรูปทรงจัตุรัส นะรูปทรงจัตุรัส อันที่สองรูปทรงสามเหลี่ยม อันที่สามรูปรูปทรง วงกลม อันที่สี่ เป็นห้าเหลี่ยม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันก็จะมีสี่เหลี่ยม ผืนผ้าด้วยนะแต่พ่อไม่ได้วาดให้ดูสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยถ้ายกตัวอย่างนะอย่างเช่นสนามบอล ใช่ไหมสนามบอลอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เป็นโก เขาก็จะทำเป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาก็จะไม่ทำเป็นทรงกลมถูกไหมถ้าทำเป็นทรงกลม มันก็อาจจะเป็นกีฬาชนิดอื่นก็ได้เนาะที่เขาเล่นกันเป็นลักษณะวงกลม โอเคนี่ก็ เป็นเรื่องของรูปทรงเนอะมันก็สื่อความหมายทีนี้ถ้าเราจำบทที่แล้วได้เนี่ย สี มันก็สื่อความหมายรูปทรงมันก็สื่อความหมายดังนั้นแล้วถ้าสมมุติว่า ในแต่ละรูปทรงเนี่ยเราเอาสีใส่ลงไปมันก็สื่อความหมายได้อีก นะ มันก็สื่อความหมายของมันได้อีกอย่างเช่นอย่างเงี้ย เราระบายสีแดงลงไปอย่างเงี้ย มันก็สื่อความหมายได้อีกแบบนึง หรือว่าสีเขียวของสนามฟุตบอลเนี่ยมันก็สื่อความหมายได้อีกแบบนึง เห็นไหมสังเกตได้ว่า <coughs> สนามบอลเนี่ยเขาใช้เป็นสีเขียวเพราะว่า มันก็จะทำให้ นักกีฬาสบายตาในการแข่งขันด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นสนามเทนนิส <coughs> หรือว่าสนามอื่นๆนะที่เล่นกันเป็นทีมเนี่ยเขาจะใช้สีเขียวหรือสีน้ำเงินเข้มเป็นต้นเนาะ หรือแม้กระทั่ง โต๊ะสนุกสังเกตไหมเขาใช้เป็นสีเขียวเข้มๆเพื่อที่ว่าเวลาคนมองมันจะได้มองได้ง่ายไงเวลาแทงแทงลูกกันเนาะ โอเค บทนี้ก็มีเท่านี้บทนี้ไม่มีการบ้านอะไรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในบทต่อไปในบทที่เจ็ด